กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SMARTUP TV นะครับและวันนี้นะครับเรากลับมานะครับ พร้อมกับการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับของเกม Cryptocar นะครับ นั่นก็คือมีการเปลี่ยนนะครับ Contract Address นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม Reward Pool นะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงนะครับ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการอัปเดตทั้งสองอย่างนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะมาบอกข้อดีข้อเสียเนี่ยไม่ใช่การบอกถึงอนาคตนะว่าเกมจะอนาคตจะมีข้อดีหรือข้อเสียเป็นยังไง ข้อดีข้อเสียที่เราจะยกตัวอย่างมาให้ดูในวันนี้นะครับ เป็นกรณีที่เคยเกิดจากเกมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น GameFi เกม NFT ในระบบเนี่ยที่มีการเปลี่ยน Contract Address ไปแล้วนะครับ เราจะพาไปดูว่าเกมนั้นๆนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ เมื่อเขาเปลี่ยน Contract Address แล้วก็เพิ่ม Reward Pool ครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงกันส่วนของการอัปเดตของเกม Cryptocar กันก่อนนะครับ วันนี้เราจะแยกเป็น สอง ส่วนชัดเจนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือหัวข้อด้านบนนะครับ นั่นก็คือการเพิ่ม Reward Pool ของเกมนะครับ จาก หนึ่งร้อย ล้าน CCAR ครับ หนึ่งร้อย ล้าน CCAR เป็น หนึ่งพัน ล้าน CCAR นะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ ขอพูดถึงข้อเสียก่อนครับ ข้อเสียก็หลายๆคนนะครับ อาจจะ panic ครับ <laughs> ต้องมาแน่นอนครับ การแบบโอ้โห นี่ขนาดร้อยเหรียญเหรียญเหลือเท่านี้เพิ่มพันเหรียญ วุ่นวายไปหมดนะครับ ก็เออถ้าเกิดว่ามีการศึกษาหาข้อมูลดีๆเนี่ย การเพิ่ม Reward Pool เนี่ยจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับ เมื่อเทียบกับเกมหลายๆเกมที่ผ่านมาครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ จะบอกเลยว่าเกมที่ Reward Pool หมดนะครับ เกมที่ Reward Pool หมดเกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าไม่สามารถไปต่อได้นะครับ อารมณ์มันจะเหมือนประมาณว่าสมมติว่าตอนนี้มีอยู่ร้อยล้าน CCAR ใช่ไหม มันเหมือนน้ำที่แบบว่ามาถึงคอแล้ว ตอนนี้ถ้าร้อยล้านใช่ไหม มันก็แบบเอ้ยจะมิดจมูกมิดปากไหมมิดปากไหม แต่ถ้าเกิดเพิ่ม Reward Pool นะครับ ให้ได้ หนึ่งพัน นะครับ มันก็จะเหมือนลดน้ำลงไปครับ ให้พอหายใจได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ รถในระบบนะครับ รถในระบบตอนนี้มีประมาณหกแสนคันนะครับ แล้วก็เฉลี่ยนะครับ อันนี้ตีแบบง่ายๆโง่ๆนะ จากรถ common ที่ได้แบบน้อยที่สุดเนี่ย เฉลี่ยนะครับ จะได้ประมาณที่ ยี่สิบ CCAR นะครับ คูณ หกแสนใช่ไหมครับ มันก็จะประมาณ สิบสอง ล้านนะครับ อันนี้เฉพาะรถที่ได้น้อยที่สุดนะ ไหนจะรถ legend ไหนจะเอ่อรถอะไรที่มันได้เยอะกว่านี้อีกครับ ก็เป็นเหมือนว่าถ้าเกิดว่า เรามี Reward Pool ที่จะจ่ายในแต่ละวันน้อยอ่ะ dev ก็ต้องคอยมาเอาเงินที่ burn ได้นะครับ เอามาเติมคอยเอามาเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณผู้ชมมองภาพกว้างไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมกระโดดข้าม chain ไปให้ดูอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ เกมที่กำลังนะครับมาแรงเรียกว่า comeback กลับมาได้นั่นก็คือ Farmer World นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีพลังงานอยู่ เก้าร้อย ใช่ไหม แล้วเรามีของที่จะใช้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรสมมุติว่าเรามีของเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ ก็มันจะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันก็ต้องกลับมาคอยเติม เนื้อให้มันแล้วเติมพลังงานให้มันแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งนะครับ เรามีของ เอ่อในมือเยอะเข้าไปอีกเรามีรถขุดทอง แปด คันอะไรเงี้ย เราต้องมาคอยคลิกทุกเติมเนื้อทุก ถ้าไม่ได้ใช้บอทนะ อันนี้นับนับไม่ได้ใช้บอทนะ เราต้องมาเติมเนื้อทุก สิบ นาที วันๆก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็ต้องมาเติมเนื้ออย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีรถขุดทองเพิ่มขึ้น แล้วเราเพิ่ม Energy เพิ่มขึ้นครับ จาก เก้าร้อย เป็น เก้าพัน เนี่ย ก็ สักอาทิตย์หนึ่งค่อยมาเติมก็ได้ครับ เราก็จะมีเวลาไปอัปเดตเรื่องอื่นครับ อ่า คอนเซปต์มันคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใครยังงงหรือสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็จะมาตอบเช่นเคยครับอ่ะส่วนเรื่อง Reward Pool ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่เป็นข้อดีนะ เพราะว่าถ้าไม่เติม Reward Pool เลยเนี่ย ไปต่อยากมาก dev จะต้องคอยมาเออเติม Reward Pool เอาวันนี้เติมอีกแล้วนะครับ ก็เรื่องนี้นะครับ ข้อดีครับ ผ่านไปเรื่องต่อไปครับ คลิปนี้เราจะไม่คัดด้วยนะครับ <laughs> รีบทำรีบตัด เรื่องที่สอง นั่นก็คือการเปลี่ยน Contract Address นะครับ จาก CCAR นะครับ เป็น CCAR สอง นะครับ ก็ ข้อเสียก่อน เช่นเคยครับ ข้อเสียก็คือว่า Panic นะครับ มาแน่นอนครับ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เรียกว่า แล้วที่สำคัญเนี่ยที่น่าตกใจมากกว่า ก็คือว่าคนส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยจำนวน player ในเกมตอนนี้นะครับ มี ประมาณ เจ็ดแสน นะครับ เล่นจริงๆ น่าจะมีประมาณอาตีให้ครึ่งหนึ่งแล้วกัน มีประมาณแบบ สามแสน คนนะครับ แต่ว่าคนที่เข้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร หรือคนที่แบบ มี react ในในตัว Official ของเกมจริงๆ คุณผู้ชมดูด้านล่างนี้ครับ จะเห็นคนที่แบบมากด เอ่อตอบสนองกับโพสต์เนี่ย มีไม่ถึงพันคนเลยนะ แบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากกว่าการอัปเดตเปลี่ยนเหรียญซะอีก เพราะว่า คิดออกไหมเหมือนคุณเอาเงินมาลงทุนมา แต่ว่าไม่ได้ศึกษาอัปเดตข้อมูลเลยนะครับ นี่อาจจะเป็น เหตุผลที่คนส่วนใหญ่นะครับ ขาดทุนนะครับนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่แบบ เฮ้ยแล้วก็จะมาบ่นว่า เฮ้ยทำไมฉันขาดทุนอะเกมห่วย dev กากอะไรอย่างนี้ก็โทษนู่นโทษนี่ไปครับ แต่ว่าจะบอกเลยว่าคนที่อัปเดตโดย Official ตรงๆเนี่ย มีน้อยมากเลยนะ แล้วก็บางคนแบบ อาจจะไม่ได้อยากเข้ามาอ่านในนี้ไง แล้วก็ไปอ่านโพสต์ในกลุ่มในอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะ แปลข้อความ ไม่ได้ตรงตามที่ dev สื่อสารนะครับคิดออกไหมเหมือนเราไปบอกต่อบอกต่อแล้วสารมันก็อาจจะเพี้ยนไปหลายคนก็แบบอาจจะไปฟังว่าอะไรนะ dev เสกเหรียญมาจาก <laughs> dev เสกเหรียญจากร้อยล้านเหรียญเป็นพันล้านเหรียญเหรออย่างนี้แบบเพิ่มเหรียญแล้วราคาตกเนี่ยการเพิ่ม reward pool กับเพิ่มจำนวนเหรียญในระบบเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับไม่มันไม่เหมือนการแตกพาร์หุ้นอะไรอย่างนี้นะแบบที่ราคามันจะลงอะไรนะครับก็นะครับต้องมาศึกษาเองนะครับ เบื้องต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างนะครับเกมที่มีการเขาเรียกว่าเปลี่ยน contract address นะครับเกมหนึ่งครับชื่อเกมว่า อยู่ไหนล่ะครับเกมผมครับ เปิดหลายหน้าเกิน อ่ะ เกมผมหาย อ๋ออยู่นี่ อ่าเกมนั้นชื่อว่าอันนี้คือ tokenomics ของเกมนะครับเกมนั้นชื่อว่าเกม Hero Five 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 ต้องอันนี้ต้องอันนี้ แมวเกมนั้นนะครับ Lo-Fi is back with new contract address นะครับจะเห็นว่าพอเปลี่ยน contract นะครับโอ้โหการตอบสนองนี่มีกดกงกดโกรธกดไม่พอใจอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าในเคสของ HeroFi เนี่ยที่เขาเปลี่ยน contract address นะครับเพราะว่า contract address เดิมเนี่ยมันมีปัญหาครับอาจจะแบบถอนเหรียญแล้วโอ้โหสองวันกว่าจะเข้าสามวันกว่าจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ใน Cryptocar เนี่ยเขาเปลี่ยน contract address เพื่อขยาย reward pool นะครับเพื่อขยายให้มันเป็นแบบจากร้อยเป็นพันอย่างนี้นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเปลี่ยนอันเนี้ยเปลี่ยนเพราะมีปัญหานะครับอ่าอีก Cryptocar เนี่ยคือการเปลี่ยนเพื่อที่จะเพื่อที่จะต้องการอัปเกรดนะครับเอ่อจริงๆ dev เขา ไม่สามารถอัปเกรดเหรียญเดิมในชื่อเดิมได้นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็น Cryptocar สองนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูกราฟนะครับหลังจากที่เปลี่ยน Contract Address แล้วนะครับนี่คือนี่คือกราฟเดิมนะครับของเหรียญ Lo-Fi นะครับจากเกม HeroFi เดิมนะครับเดิมก็ดิ่งอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เดิมเดิม เดิมเดิมก็ดิ่งอยู่แล้วแล้วพอมาเปลี่ยน Contract คือไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่เขาจะให้เปลี่ยนพอดีนะครับหลังจากวันที่เขาเปลี่ยน Contract Address ก็เรียกว่า เออจมดิ่งลึกสุดใจเลยนะครับก็หลังจากเปลี่ยนมาครับก็กลับมาที่ ราคาเดิมนะครับก่อนที่จะให้ทำการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือช่วงที่ประมาณห้าดอลลาร์นะครับก็ตอนนั้นเยอะอยู่นะห้าดอลลาร์ประมาณร้อยกว่าบาทมั้งหลังจากเปลี่ยนนะครับก็กลับมาที่ราคาเดิมครับห้าดอลลาร์นะครับแต่เกมก็ยังทรงๆเดิมครับก็ไหลลงไปไหลลงไปไหลลงไป <laughs> แต่บอกว่าที่มันไหลลงเพราะระบบเกมด้วยนะต้องบอกว่าระบบเกมถึงตอนนี้มันก็ยังมี ปัญหาค่อนข้างเยอะครับ แต่ dev เขาก็พยายามแก้พยายามแก้เรื่อยๆนะครับ จะให้ดูแบบกลยุทธ์นะ คุณผู้ชมเห็นนะครับ ของผมมีแต่ sell อย่างเดียวเลยนะ ไม่มี buy เลยนะ แต่ว่ามาดูนะครับ Cryptocar นะครับ มี buy นะครับ ไม่มี sell นะครับ เห็นไหมครับ ตรงข้ามกันครับ มา sell พรวดเดียวครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงหลังๆนะครับ แบบกอบโกยครับ เอาเงินมาใช้ครับ ก็เรื่องกลยุทธ์ของการว่าเกมไหนควรจะขายทุกทุกช่วงที่ได้เกมไหนควรจะเออซื้อถือไว้นะครับ เราได้พูดกันถึงในไลฟ์ของเมื่อวันก่อนมั้งเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไลฟ์ในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของกลยุทธ์การเล่นเกมนะครับ ต้องบอกว่าแต่ละเกมมีกลยุทธ์การลงทุนการขายเหรียญไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้กลยุทธ์เดียวกันนะครับ ในทุกๆเกมในทุกๆ chain เนี่ยก็อาจจะทำให้คุณเจ๊งกระบงได้ฮะอ่าเราไปถึงกันไหนละ contract address นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ จริงๆการเปลี่ยน contract address เนี่ยหลายๆคนถ้าไม่เคยเจออาจจะตกใจนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆผมก็ตกใจมากเหมือนกันนะบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเกมเปลี่ยน contract address แล้วมันจะมีผลอะไรไหมครับ แต่พอลองเล่นไปก็สักพักหนึ่งก็จะเออจะเริ่มชินกับเหรียญใหม่แล้วครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับกลยุทธ์การบริหารเกมของแต่ละเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีกลยุทธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถยังเขาเรียกว่าอะไรยังได้ใจผู้เล่นอยู่นะครับ ยังสามารถเรียกศรัทธาจากผู้เล่นอยู่นะครับ ก็สามารถก็จะสามารถ comeback กลับมาได้ครับ ถึงตรงนี้นะครับเออถ้าเป็นไลฟ์สดเนี่ยมานี้คนแบบว่าคงจะตกใจ <laughs> ขอกำลังใจกันเยอะแล้วใช่ไหมครับอ่ะหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องของอ่าการเปลี่ยน Contract Address ไปนะครับ ก็อยากมาให้กำลังใจกันบ้างครับ ก็บอกเลยว่านะครับ ตราบใดเท่าที่เกมนะครับยังเปิดอยู่นะครับ คุณก็สามารถนะครับมีโอกาสได้ทุนคืนครับ เพราะว่าคุณผลิตเหรียญได้ทุกวันทุกวันเรื่อยๆใช่ไหมครับเราจะมาให้กำลังใจด้วยการพาไปดูเกมที่แนวโน้มไม่ค่อยดีนะครับ แต่ dev ก็ยังขยันทำงานอัปเดตเรื่อยๆอยู่ครับ นั่นก็คือเกม Dragon Nully คุณดูเหรียญ <laughs> หลายคนหลายคนถามว่าเอามาแนะนำให้ดูเกมอะไรบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย เราจะให้เห็นกลยุทธ์หลายๆอย่างของเกมที่เราเล่นครับ เกม Dragon Alley เนี่ยเหรียญแบบราคาไม่สู้ดีนะ แล้วแบบ แล้วช่วงที่แบบเกมเป็นกระแสที่คนเล่นเยอะๆ เข้าเยอะๆ dev ก็เหมือนทำงานเหมือนเฉื่อยชาไม่อัปเดตอะไรมั่งครับ แล้ว dev เพิ่งมาอัปเดตช่วงนี้ครับ ช่วงที่แบบเหรียญราคาลงไปแล้วอะ feeling มันเหมือนแบบคิดออกปะเหมือนรักใครสักคนหนึ่งและให้ใจเขาไปแล้วเขาทำให้ผิดหวังอะไรเงี้ย พอแบบเขาจะทำดีกลับมามันก็เหมือนความรู้สึกว่าเราได้ผิดหวังกับเขาไปแล้วอะไร สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยพี่ฉอดนะครับจะมาให้ปรึกษาเรื่อง Club Car Day นะคะรับปรึกษาปัญหาชาวดอยนะครับ จะบอกว่าหลังอัปเดตมาครับ เออต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูคร่าวๆเลยก็ได้ ต้องบอกว่าตอนนี้ฮะไม่น่าเข้ามากนะครับ ในพูดถึงเราจะแยกกันเป็นสองส่วนนะสำหรับเกมนี้นะ เกมนี้ก็คือถ้าเรื่องราคาเหรียญเนี่ยถ้าใครเป็นนักลงทุนแล้วหวังกำไรนะครับ ต้องบอกเลยว่าอย่าเข้ามา แต่เรื่อง gameplay นะ ผมบอกเลยว่า gameplay จากไอ้ช่วงเนี้ย gameplay ไอ้ช่วงที่แบบเหรียญขึ้นเยอะๆเนี่ย เกมช่วงเนี้ยเกมโคตรห่วยเลยแบบไม่น่าเล่นเลยที่คนเล่นเนี่ย เพราะว่ามันได้กำไร เยอะล้วนๆเลยนะไอ้คนที่เล่นช่วงเนี้ย แต่ไอ้ช่วงเนี้ยไอ้ช่วงแบบ เหรียญไม่ถึงบาทหนึ่งเนี่ยนะเออหลายๆคนแบบกลัวว่าถ้าเหรียญราคาต่ำกว่าหนึ่งบาทจะเป็นยังไงครับ มันก็น่าจะเป็นทรงๆนี้แหละครับนี่แหละครับมันก็จะเห็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสี่ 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 ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด มีกระดึบขึ้นมาบ้างยาวๆครับไอ้ช่วงเนี้ยอัปเกรดเกมออกมาได้ผมว่า gameplay น่าเล่นมากเลยผมว่าถ้านับเฉพาะ gameplay อย่างเดียวนะเออเป็นช่วงที่แบบน่าเล่นมากแล้วก็มีให้ลุ้นหีบรางวัลลุ้นของลุ้นการ craft มังกรใหม่การเพิ่มสายพันธุ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพิ่งมาอัปเดตตอนที่แบบ เหมือนเลิกรักกันไปแล้วอะคิดออก <laughs> เหมือนคนเหมือนคนแบบทำให้อกหักไปแล้วแล้วมาทำดีตอนนี้มันแบบเรียกศรัทธาจากผู้คนได้ยากมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ chain บี เอส ซี นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูอีกเกมหนึ่งนะครับ จาก chain Wax นะครับ ก็กราฟก็นี่ครับไหลลงเหมือนกันครับ ไหลปุ๊บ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 เกมนี้ชื่อเกมว่า Nova Rally นะครับ เป็น Click to Earn นะครับ แนวนะครับ ซิ่งรถนะครับ ก็ไม่เคยโงหัวขึ้นมา อ่าถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าแนวโน้มอย่างนี้ครับ เรียกว่าไม่เคยโงหัวขึ้นมาเหมือนกันครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ผมเล่นอยู่ประมาณน่าจะเจ็ดเดือนนะครับ เกมนี้ขายแพ็คนะครับ พร้อมนะครับ Farmer World เลยนะครับ เกมนี้ขายแพ็คพร้อม Farmer World แต่ว่า Farmer World นะคืนทุนไป เฮ้ยชุบชุบเฮ้ยคลิกไม่ได้ <laughs> ไม่มาเฮ้ยชุบชุบชุบให้ดูไวๆนะ เฮ้ยชุบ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  Farmer World เนี่ยคืนทุนไปเรียกว่าสิบตลบแล้วนะ เกมนี้นะครับเพิ่งคืนทุนนะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด เดือนนะครับ ใช้เวลา เจ็ด เดือนตั้งแต่ซื้อแพ็คนะเขาขายแพ็คแล้วก็กว่าจะ launch เกมเนี่ยเรียกว่านานมากนะครับ ไม่เหมือน Farmer Farmer ขายแพ็คแล้ว launch เกมไวมากเลยครับ แต่ เจ็ด เดือนน่ะที่คืนทุนได้ เพราะคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ Advertise here นะครับ มันจะมีรายได้จากการโฆษณานะครับ เกมนี้ถึงคนจะเล่นน้อย ถ้าคนดูมาถึงตรงนี้แล้วถามว่าเกมอีหยังวะ เกมนี้นะครับก็มีรายได้นะครับจากโฆษณาถามว่าแล้วมันมีคนมาโฆษณาด้วยเหรอมีครับแต่มันจะโฆษณาแบบแวบๆเดียวอาทิตย์หน้าจะ whitelist โฆษณามันเจ๋งมากเลยนะโฆษณามันจะเป็นเกมที่แบบ เกมอีหยังวะอะไรเงี้ยชวนหน้าคลิกเข้าไปดูแล้วก็ส่วนใหญ่ที่โฆษณาตรงนี้ก็จะเป็นเกมแบบ เกมไม่อยากจะใช้คำว่าต้นน้ำอ่ะมันดูไม่ค่อยเป็น <laughs> ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนใหญ่เป็นเกมที่ มีกลยุทธ์ใหม่ๆน่าศึกษาค้นคว้านะครับต้องเอ่อขึ้นข้อความให้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับขึ้นมาครับข้อความนี่ครับของเรามีข้อความขึ้นให้อัตโนมัติแล้วนะครับอัตโนมัตินะครับ นะครับก็นะครับยกตัวอย่างให้เห็นว่าเกมนี้นะครับ ถึงมันจะไม่เคยโงหัวกราฟขึ้นราคาแบบดูดิ ศูนย์จุดศูนย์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  ศูนย์ แบบไม่ถึงหนึ่งสตางค์ครับแต่ว่าสุดท้ายอ่ะก็คืนทุนได้นะครับก็ แสดงให้เห็นว่าตราบเท่าที่เกมมันยังไม่ปิดนะครับตราบเท่าที่เกมยังไม่ปิดนะครับแล้วเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีโอกาสคืนทุนอย่างแน่นอนครับให้กำลังใจสำหรับใครที่ดอยประมาณเอ่อประมาณหนึ่งปีอะไรอย่างนี้ขึ้นไปเลยนะครับก็หมดแล้วไหมสำหรับอัปเดตวันนี้ครับเข้าคลิปนี้เป็นอาจจะพูดตะกุกตะกักหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปร้อนคลิปด่วนครับซึ่งมีพยายามคลิปที่พยายามพูดดีๆนะแต่ว่ามันตัดไม่ทันจริงครับเพราะว่าเกมมันอัปเดตเรียกว่าทุกวันก่อน <laughs> เกม คือ ต้องเรียกว่าเป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับถ้าหากดูคลิปนี้แล้วนะครับก็หวังว่าอาจจะช่วยให้สบายใจขึ้นนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับคลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการรีวิวประสบการณ์ที่ผ่านมาจากการเล่นเกมอื่นๆแล้วก็เกมที่มันมีนโยบายคล้ายๆอย่างนี้แล้วก็เอายกมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับเอ่อ CryptoCar กับ HeroFi เนี่ยลักษณะในการเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยน Contract Address มันไม่เหมือนกันนะครับ CryptoCar เปลี่ยน Contract เพื่ออัปเกรด pool นะครับให้มี pool ขนาดใหญ่ขึ้น HeroFi เปลี่ยนเพราะ ระบบมันมีปัญหานะครับลักษณะการเปลี่ยนไม่เหมือนกันแต่เราก็ต้องมาจับตาดูว่านะครับ การอัปเดตครั้งนี้ จะ เป็นยังไงนะครับในอนาคตของเกมนะครับส่วนถ้า เหรียญนะครับราคาต่ำกว่าหนึ่งบาทก็อย่างที่เห็นนะฮะเล่นไปเรื่อยๆครับถ้าเกมยังไม่ปิดนะถ้าคุณให้ให้กำลังใจกันเป็น community ที่น่ารักอย่างนี้ ด้วยการต่อไปเรื่อยๆหรือนะครับเกมนะครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าอาจจะ ไม่ไหวจริงก็อาจจะต้องนี่ครับรายได้จากโฆษณาครับคือ dev เองก็ต้อง เขาเรียกว่า dev เองก็ต้องปรับตัวดิ้นรน อย่างสุดๆนะครับเพื่อให้เกมไปต่อได้หรือให้เกมอยู่รอดนะครับ community เองก็ต้อง เรียกว่า ให้กำลังใจกันเอออย่างนั้นแหละ แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆใครเป็นเงินร้อนนะครับ กู้เงินมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือจะถ้าตัดสินใจ cut loss หรืออะไรก็นั่นเป็นกลยุทธ์การวางแผนนะครับ อย่างที่ไลฟ์นะครับที่ได้แปะลิงก์ไปเมื่อกี้ที่พูดไปครับ อยากให้ทุกคนนะครับมีแผนการลงทุนนะครับเอ่อที่ดีนะครับ จะได้ สุดท้ายนะครับ ทุกคนก็จะได้กำไรกลับออกไปนะครับ สุดท้ายมันก็อาจจะมานี่แหละด้วยกลยุทธ์ค่าโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่อยาก ไปคอมเมนต์การทำงานของเขาเท่าไหร่นะครับ อยากปล่อยให้เขาทำงานไปอย่างเต็มที่มากกว่าครับ ถ้านโยบายดีนะครับ ถ้าเขามีนโยบายที่ดีเราก็ถือต่อไปครับ ถือถือถือถ้านโยบายไม่ดีเราก็นี่ครับ ขาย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 แบ่งเงินมาใช้นโยบายอีกเราก็กลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งครับ ก็คลิปนี้น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ จะล่ำลากันสองรอบแล้ว พูดวกไปวนมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเป็นอย่างมากนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีไลฟ์ทุกวันด้วยนะครับ บางวันก็จะแชร์ไลฟ์บางวันก็จะแอบมาไลฟ์นะครับ เพราะอยากเล่นเงียบๆนะ <laughs> อ่ะไปกันสักทีฮะวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย